ถ้าสังเกตนะครับคลิป Tonehub 2-3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ pick สีน้ำเงินอันหนาๆเนี่ยครับ มีคนถามผมมาว่าผมใช้ pick เบสเหรอ ผมไม่ได้ใช้ pick เบส ผมแค่ใช้ pick หนาเฉยๆนะครับ ซึ่งโอเคมันก็เป็น pick หนาขนาดหนึ่งนะครับ pick ตัวนี้มีชื่อว่า THICCPICC THICCPICC คืออะไรนะครับ THICCPICC คือ pick ที่ผมทำขึ้นมาเอง จริงๆจะต้องบอกว่าสมัยก่อนที่ผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมเป็นคนชอบใช้ pick หนา ใช้มาตลอดก็ใช้ฝึกใช้ซ้อมใช้เรียนใช้เล่นกลางคืนใช้ ในห้องอัด คือมันมีสาเหตุอยู่นะครับว่าทำไมผมถึงชอบใช้ pick หนา เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนกำ pick ค่อนข้างแน่น pick ทั่วไปเนี่ยเวลาเรากำแน่นเนี่ยด้วยความบางของมันนะมันก็ทำให้รู้สึกว่าเวลาเรากำแล้วแน่นๆเนี่ยมันก็เกร็งพวกข้อนิ้วใช่ไหมพอเกร็งเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันปวดข้อโดยเฉพาะข้อนิ้วโป้งนะตรงนี้กับตรงนี้ ตอนที่ผมเปลี่ยนมาใช้ pick หนาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องกำแน่น ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดมือ มันทำให้ผมเล่นกีตาร์ได้เป็นเวลานานโดยที่ไม่ต้องมาทนว่าแบบมันจะปวดหรือมันจะเจ็บ ก็เลยเป็นคนชอบใช้ pick หนามาตั้งแต่แรก แล้วก็อีก เหตุผลหนึ่งที่ผมหันมาใช้ pick หนาเนี่ยครับเพราะว่า ตกแล้วมันไม่หายครับ จนกระทั่งกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยไอ้ pick สไตล์แบบเนี้ยผมหาซื้อไม่ได้ ส่วนมากเนี่ยที่ผมหาซื้อได้ในเมืองไทยเนี่ยมันจะเป็น pick หนาสไตล์แบบเขาเรียกว่าสไตล์ pebble ฝรั่งเขาเรียกสไตล์ pebble ก็คือคล้ายๆว่าทำออกมาเป็นก้อนหิน แต่ pick หนาที่ผมต้องการเนี่ยมันจะเป็น pick หนาที่มี slope ตรงปลายค่อนข้างยาว พอผมหาซื้อเมืองไทยไม่ได้เนี่ยผมก็เลย ลอง research หน่อยว่ามันมีวิธีไหนที่ผมจะได้กลับมาใช้ pick แนวนี้อีกไหม วิธีที่ 2 ก็คือสั่ง custom made ของแบรนด์ฝรั่ง พออะไรที่มันขึ้นว่า custom made เนี่ยครับกับฝรั่งเนี่ย <laughs> มันค่อนข้างมีราคาแพงในการนำเข้า ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ 30-40 เหรียญยังไม่รวมค่าขนส่ง ยังไม่รวมภาษีนำเข้า ไอราคาเนี่ยครับสำหรับผมเนี่ย มันค่อนข้างแพงกับของที่มีอายุการใช้งานก็คือใช้แล้วมันต้องพัง ใช้แล้วต้องเปลี่ยน ผมก็เลยมาทางเลือกสุดท้ายคือทำมันขึ้นมาเอง ผมก็เลยเริ่มจากการร่าง แล้วก็ดีไซน์ตัว pick เนี่ยขึ้นมา ก็คือเริ่มมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่วาดลงกระดาษ แล้วผมก็มาพบกับปัญหาตรงที่ว่าผมไม่มีปัญญาจบงานด้วยตัวเอง <laughs> ทีนี้ผมก็เลยฟอร์มทีม THICCPICC ขึ้นมานะครับ ซึ่งทีม THICCPICC เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกเพื่อนกูทั้งนั้นทำไมผมต้องไปจ่ายเงินด้วยในเมื่อผมใช้แรงงานเพื่อนเราได้นะครับ ผมก็เลยฟอร์มทีม THICCPICC ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่พยายามจะจบงานนี้ ซึ่งทางผมกับทีมงาน THICCPICC เนี่ยครับเราก็ได้ยำไอเดียกันมาเป็นเวลายาวนาน ถ้าใครไปย้อนดูพวกคลิปเก่าๆ ประมาณรู้สึกจะประมาณปี 2 ปีที่แล้ว มันจะมีบางคลิปด้วยที่ผมใช้ไอ้เจ้า THICCPICC เนี่ยแหละ แต่เป็นตัว prototype รุ่นเก่า นั่นแหละครับเราก็ทดลองวัสดุ ทดลองดีไซน์ของ pick กันมาเรื่อยๆ พอทุกอย่างมันลงตัวเนี่ยครับเราก็ได้เจ้าตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งตอนณปัจจุบันเนี่ยครับผมออกแบบขึ้นมา 2 ตัว ก็คือหน้าตาเหมือนกันเป๊ะต่างกันแค่ขนาดนะครับตัวหนึ่ง6มิลอีกตัวหนึ่งเนี่ย4มิลถามว่าทำไมต้องมี 2 ไซส์เนี่ยต้องบอกเลยว่าคำว่าพอดีครับของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะอย่างส่วนตัวเนี่ยของผมเนี่ยมันจะพอดีที่ 6 มิลนะบางคนอาจจะแบบต้องการ grip ที่มันแน่นกว่านั้นหน่อยเป็นแบบ 4 มิลอะไรก็อันนี้ก็ว่าไปนะฮะ ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีดีไซน์ขนาดเพิ่ม แต่ตอนนี้มี 2 ไซส์อยู่ 6 มิลกับ 4 มิลนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงดีไซน์ของตัว pick นะครับ ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า slope ยาวที่ผมพูดถึงตั้งแต่ตอนแรก slope ตรงปลาย pick อะครับมันจะมาตั้งแต่ตัวตรงกลางของตัว pick เราค่อยๆโค้ง เข้ามาถึงปลาย pick แต่จุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ slope ด้านบน ถามว่าทำไมต้องมี คือ pick หนาเนี่ยครับเวลาเราดีดด้วย pick หนาเนี่ยมันไม่เหมือนกับ pick บางนะครับ pick บางเนี่ยมันมีการงอตัวของตัว pick เพราะว่ามันเป็นพลาสติกบางใช่ไหมฮะมันมีการงอตัว pick หนาเนี่ยมันไม่มีการงอตัวแน่นอนคือมันจะงอยังไงมันหนาขนาดนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเวลาเราดีดเนี่ยครับ pick มันจะเกิดการโยกในมือของเรา พอมันเกิดการโยกเนี่ยครับสิ่งที่ slope ด้านบนช่วยเนี่ยอย่างแรกก็คือว่าช่วยไม่ให้ pick มันหลุดมือนะครับหรือว่าช่วยเพิ่ม grip ในตัว pick ส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็คือลดโอกาสเกิดการบาดเจ็บที่ว่าขอบ pick เนี่ยมันจะไปบาดกับนิ้วของคุณ ต่อให้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นเนี่ยก็ลดอาการรำคาญนะครับ ก็ลองคิดดูว่าถ้าใช้เขียงในการดีดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้เนี่ยมาถามว่าแล้ว sound ของ pick หนาเนี่ยมันเป็นยังไง พูดอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมทดลองเสียงให้ดูนิดนึงแล้วกัน ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า pick หนาเนี่ยมันจะมีเสียงของความ chirping ที่ชัดกว่า อีกจุดหนึ่งเนี่ยตอนที่ผมเล่นนะครับผมสังเกตได้ก็คือว่าพอมันไม่ต้องกำแน่นเนี่ยเวลาเราดีดสายกีตาร์ครับส่วนตัวทำให้รู้สึกว่า ผมสามารถควบคุม balance เรื่อง dynamic ได้ดีกว่า pick บาง ที่เวลาเราจับ pick แน่นเนี่ยบางทีแบบเรากะแรงไม่ถูกไง ทีนี้เนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วมึงจะทำขายใช่ไหม ใช่ครับ ผมทำขายตัวละ 350 บาทนะครับ ทั้งไซส์ 6 มิล ทั้งไซส์ 4 มิลนะครับจะขายตัว 350 บาทนะครับ ใครอยากได้ติดต่อที่ทางเพจ Tonehub ได้เลย Discord Tonehub ก็ได้ ในอนาคตเนี่ยน่าจะมี Instagram กับ TikTok ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าผมเพิ่มของเล่นไปให้ทุกคนนะครับ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองซื้อไปใช้ดูนะครับ 50 บาทกับ THICCPICC ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตาม Facebook กับ Discord ของเราด้วยนะครับเผื่อมีอัปเดตอะไรใหม่ๆกับ THICCPICC ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ